ขอบคุณการกดใจครับผม ผมต้องไปหาของเอาชีวิตรอดนะ ผมจะลงไปเมืองด้านล่างนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว กว่าผมจะไปถึงก็ประมาณ อ่า ทุ่มสองทุ่มนะ แต่เดินค่อนข้างไกลนะ ชื่อเมืองว่าอะไรเนี่ย ฟื้นฟูพลังไวเหรอ ภาษาอังกฤษผมจริงๆผมอ่านไม่ออกด้วยอะ เคลียร์วิวปะ ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะผมอ่านมั่ว แต่เราต้องไปหาของเพื่อการเอาชีวิตรอด น่าจะไปถึงมืดพอดีนะ กว่าจะไปถึงอะ เข้ามาในเขตเมืองละ อุ้ยต้นไม้ต้นโคตรใหญ่อะต้นนี้ ผมขอดูสถานการณ์ก่อนนะ มีซอมบี้ ต้องไปหาฟาร์มในบ้านนะ แต่ผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน ผมจะเข้าไปในห้างนะ ไม่รู้ว่ามันเข้าได้เปล่า เข้าได้เข้าได้ มีสองตัว สามตัว ขอบคุณของขวัญนะพี่เอ อันนี้ครกเก็บไปก่อน อืม พี่นอนอีกแล้วเนาะ พี่เพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอเนี่ย นอนอีกแล้ว แต่ผมเปิด night vision แล้ว เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ผมจะเข้าไปในบ้านนี้นะ หาของเอาชีวิตรอดต่อไป ตัวหนึ่ง สองตัว ขนมเก็บไปก่อน อาหารจำเป็นนะ โคลา โอ้ยขนมถั่ว ช็อกโกแลต ขนม ขนมเยอะนะแถวนี้ มันเป็นห้างสรรพสินค้าเก่า แต่มันถูกยึดครองโดยซอมบี้ นม ไป ยาเก็บไปด้วย ใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มไปนะ ไม่ต้องรีบ ขออย่างเดียวอย่ามีบอสนะ ผมกลัวจะมีบอสอะ มีซอมบี้ ยา จริงๆผมอยากได้กระเป๋าอะ กระเป๋าใหม่นะ มันเป็นกระเป๋าสอง เก็บของได้ไม่ค่อยเยอะนะ เก็บอาหารนิดหน่อยมันก็เต็มแล้ว แต่อาหารผมมีกินแล้วนะ เยอะพอสมควร น่าอยู่ได้ไปอีกหลายวันนะ ถ้าเกิดผมไม่โดนพวกบอสอะไรไล่ฆ่านะ มาแล้ว ในบ้านไม่มีอะไรให้เราเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเดินทางไปเมืองต่อไปละ ในบ้านไม่มีอะไรให้เราเลยอะกล่อง ปืน รู้สึกว่าน้ำกับอาหารเราเยอะนะ อันนี้เป็นรั้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไป เมืองต่อไปละ เมืองนี้นะ เมืองใหญ่ด้วย ผมอยากได้กระเป๋าอะตอนนี้ ผมไม่มีกระเป๋าเลย ไปเดินทาง เฮ้ย อะไรเนี่ย มีรถปะ ไม่มีรถเลยอะ ไม่มีรถก็วิ่งยาวไป ไป ออกเดินทาง